ขั้นแรกค่ะสำคัญที่สุดเลยก็คือต้องกำหนดเป้าหมายก่อนนะคะว่าเราจะใช้เงินเกษียณมากน้อยแค่ไหนสมมติว่าเราใช้เงินเดือนละประมาณ สี่หมื่น บาทนะคะปีหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้เงินประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทถูกไหมคะคำถามต่อมาคือแล้วเราต้องใช้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าอายุขัยเราจะประมาณเท่าไหร่กัน สมมตินะคะว่าเราน่าจะมีอายุขัยสักประมาณ แปดสิบ ปี นั่นหมายความว่าหลังเกษียณตอนอายุ หกสิบ ไปจนถึง แปดสิบ ปี รวมเป็น ยี่สิบ ปีค่ะ ก็จะได้ เก้าล้านหกแสนบาทประมาณ สิบ ล้านบาทค่ะ ขั้นที่สองนะคะต้องกำหนดค่ะว่าเราน่าจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนของเราเพื่อวัยเกษียณเนี่ยเท่าไหร่กัน ถ้าลงทุนยาวๆ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐโอกาสขาดทุนเป็นศูนย์ค่ะ จริงๆแล้วเราอาจจะคาดหวังผลตอบแทนจากการลงทุนเฉลี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะพอทำได้ละค่ะ step ที่สามเราต้องกำหนดเงินออมแล้วนะคะ จะได้รู้ว่าเราต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้ตามเป้าหมายของเรา กลุ่มแรกนะคะ ถ้าเขาอยากจะมี สิบ ล้านในวัยเกษียณด้วยผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต้องลงทุนเดือนละ เจ็ดพันสามร้อย บาท ส่วนคนที่อายุ สี่สิบ ปี มีเวลาเหลือ ยี่สิบ ปีนะคะ ต้องลงทุนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาท และสุดท้ายคนที่อายุ ห้าสิบ ปีนะคะ เหลือเวลาอีก สิบ ปีอาจจะต้องใช้เงินมากหน่อยค่ะ เดือนหนึ่งประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท step ที่สี่ค่ะ ก็คือ step ที่สำคัญแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องเริ่มลงทุน ใครที่ยังไม่เคยลงทุนเลยนะ ถ้าถามเฟิร์นนะ กองทุนรวมง่ายสุด เพราะว่าเป็นการลงทุนที่มีคนที่เขาช่วยบริหารจัดการให้เรา และปัจจุบันย้ำอีกครั้งมันมีกองทุน E-Class นะคะ ให้เราได้ลงทุน เพราะว่าเป็นการลงทุนแบบไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเลย ลองไปศึกษาเพิ่มเติม step สุดท้ายคือเช็คพอร์ตทุกทุกปีค่ะ เปิดพอร์ตตัวเองมาดูค่ะ มาดูว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเราอยู่ในจุดไหนแล้ว แต่ละปีผ่านไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าเอ๊ะเราควรจะปรับเปลี่ยนอะไร เราอยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายที่ดีขึ้น หรือเราอยากจะสนุกกับชีวิตวันนี้มากขึ้นจะได้ปรับแผนได้